กินน้ำมันปลาช่วยลดข้ออักเสบได้จริงไหม ต้องกินเยอะแค่ไหน หลายๆคนอาจจะเคยไปอ่านข้อมูลกันนะคะว่า fish oil หรือน้ำมันปลานั้นสามารถที่จะใช้ในการลดอาการอักเสบของข้อได้ หรือบางคนก็เชื่อว่าทำให้ลดอาการปวดข้อได้นะคะ จากงานวิจัยแล้วนะคะ ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ข้อมูลที่ค่อนข้างจะเยอะก็คือการใช้น้ำมันปลาในการที่จะลดการอักเสบของข้อในคนที่เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะซึ่งก็พบว่าในคนที่เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์การกิน fish oil เสริมนะคะ สามารถที่จะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ ลดภาวะข้อติดได้ รวมไปถึงช่วยลดการใช้ยาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ลงได้ค่ะ โดยอาจจะต้องทานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานหน่อยนะคะ ก็คืออาจจะมากกว่า สาม เดือน และปริมาณ fish oil ที่ใช้ก็คืออยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดหนึ่ง กรัมต่อวันนะคะ ซึ่งก็ยังเป็นปริมาณที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ ยังคงแนะนำว่าหากจะซื้อมาทานนะคะ ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกรค่ะ เนื่องจากว่า fish oil นั้นก็ยังคงมีข้อควรระวังอยู่นะคะ โดยเฉพาะในคนที่มีโรคประจำตัว มีภาวะเลือดออกได้ง่าย เช่นมีแผลในทางเดินอาหาร หรือทานยาที่เกี่ยวข้องกับการต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด หรือยาละลายลิ่มเลือดอยู่นะคะ อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ โดยเฉพาะพวกยาวาฟาริน แอสไพริน หรือโคพิโดเกลที่ส่วนใหญ่คนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดก็ใช้กันอยู่นะคะ และนอกจากนี้ยังพบว่าการทาน fish oil ในปริมาณที่สูงมากกว่า สอง กรัมขึ้นไป อาจจะทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นพลิ้วหรือที่เรียกว่า atrial fibrillation ได้ค่ะ